น้องเลย
อยู่ไปชุงเลย
ไม่ยักอันนี้อยู่รูอยู่นี่ไม่ยักอันนี้
ไว้หนามาพี่นี่ไว้หนามาทางนี้ลูก ไว้หนามาเฮ้ย ไว้มาลูกอุ้ยหนาวหนาวหนาวลมแท้นี่พี่ยีดาเหยียดแข้งน้องทางนี้ลูกยีดาเหยียดแข้งน้องทางลมพี่ เหยียดแข้งน้องทางนี้ ไปลูก โอ้สบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อ หายลูกหันหน้ามาโอ้เอายำมาอีกเนี่ยหมอนะยำมา โอ้ดูข่อยดูข่อยขี้เกียจเด้ ขี้เกียจก็น้อยๆนี่เด้โอ้ยโอ้ยค่อยๆนี่ลูก อย่ามาโรงเรียนนะบอ เอ๊ะแทงปากน้องนี่ลูกเด็กอันยางนะย่าย่าย่าเอาตะนมนะจอกน้อง เอาตะนมลูก เอาตะนมตะนมเอาตะนมใส่
เนี่ยที่นี่ที่นี่
นี่ขนมบ่บ่ให้น้องลูกล่ะบ่ให้น้องขนมนะเอาเนี่ยตะนมนี่แปรงฟันให้น้องนะ
บิวได้ยัง เจ้าแถวบ้านให้
อ๋อมากินดูวิวแต่แซ่บแท้นี่ ของคนไปไหมว่าของคนก็จีบ่
นี่ก็ลงมาแต่เช้า
มีเว้ย ป้ามีตัว ABC หนึ่งคักแท้นี่
นี่ว่าชาวบ้านแต่อันเขาเรียก
อุ้ยขนมทุเรียนแกงรวบอยู่สบายดีปะลุงกัน
สวัสดี
โดยอีดามาตรงเรียนละ สาวครู่สอนหยังมื้อนี้นะ โดยมาแต่เฮือนในมื้อนั้นเด้ ของหยาบ่ได้ค้าหรอกบางหยาก็มีมันเก่าเลย
จากนึง
นุ่งไปช่างมันขี้เอวมันยานเลยเบิ่งดูบางหยา อีดาสาวครู่พ่อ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 เพลงยังมื้อนี้นะ
แม่แกนี่
ยังนี่ขนมบ่
บ่
มันเป่านะเก่านะ ได้จังได้จังแกะแกะมันทุเรียนกัน พังไม่ถามก่อนสาวครู่สอนยัง
ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40
โอ้หาเลย 11
เอ็ด
41ลูกฮอดฮอด50เลย41 41อีดึงมันถุงตีน41 42
41 42 43 44 45 46 47 48 49
แม่นบ่นะ50กะ50
50
เออ
แต่จะจือครับ
จื้ออยู่หัวสั่นไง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 อยู่แม่ไว้ว่ะเฮ้ยเด้อตัวเว้าตัวเว้าเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อันกอไก่เนี่ยเอาเรากอไก่เด้อ อันกอไก่แถวครัวเลย
นี่ มีฮอด ABC
นี่น้องนะคนงอนงอนอยู่ อุ้ย ไปเอาแล้ว อ่ะ ABC มึงดู มา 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 นั่งส่งก็แม่พับอยู่นี่ ใช้แก้ขนมทุเรียนเนี่ย แก้ดูขนมทุเรียนนี่ กอไก่ตื่นเช้าวะ
กอไก่ในห้อง ครอบครัวจะนั่งงอกินเนี่ย ที่เกิดขึ้นในพระสุข ถ้าทำตัวใจยังอันตรายตั้งแต่ขมูจะตายไว้ ผสมใส่ปุ๊บ
บ่ยัง บ่แจ้งหนูก็
ผสมสัตว์ลาวอะ
ผสมสัตว์ลาวไปค่ะ
น้องนกบินได้
น้องนกบินได้
บ่แบ้ห้องหลัง ตุ๊กตาโดนนะ
ฮะ บ่แบ้ห้องหมา
บ่แบ้ห้องหลัง
เออ บ่แบ้ห้องหลัง คือบ่แบ้ห้องหมา แล้วยังอีก บ่แบ้ห้องหลัง แล้วยังอีกลูก
ปอปลาลอยน้ำ ผอผึ้งน้ำหวาน พอผุนยินดี พอผู้เขียว พอพายนกเต่าแมวในแม่ยอยาดีกว่า เราจะข้างหลังดีเราดีกินกว่า พอมีผาที่หนองหันคนยาโอตักนะ ห้องกันของยัง
เอาขึ้นของเฮา โอเค เก่งหลาย ไผเก่งในห้อง
บิวที่สุด
บิวที่สุด บ้าตะ เอา ไผอันพอดงามที่สุดในห้อง
บิวที่สุด
อ๋อ ที่สุดเลย ต้องมีรางวัลให้ได้นี่นะ อยากได้รางวัลหยัง อยากได้หยังรางวัลน่ะ หึ เอาไปแกะ เออ ขอบใจป้าเดียว ป้าละ ป้าลาน ป้าเดียวอยู่บ่
บ่ เขาอยู่โรงเรียน
มันจะอยู่โรงเรียนพี่อะ ประตูแล้วไปหาบ่ เออ ได้แก้มเริ่มเศร้าเลย แม่ทาน้ำมันให้คืนบ่ได้หามักหนาเนาะ นอนกันอีกเนาะ
แม่
ทาน้ำมันอยู่บ่นี่เบิ่งหอม
ได้แหละ
เบิ่งหอมบ่ เบิ่ง หอมดี เพิ่นทาให้นะ
นี่ทาเอง
โอ้ เก่งแท้
หน้าเกลี้ยงเลยเด้บาดนี้
สาคูวานนี้ได้เสื้อนะลูก เห็นอยู่บ่ บ่เห็นจะไปแจ้งเพิ่น บ่ อีด่าหัวตำพาบ่ตึงโลดบ่ ปีนไปไกลแท้ ปีนเห็นป้ายนอนพี่ เพิ่นปีนเอง ปีนได้เลยเพิ่นพี่น้องเนาะ ปีนได้หลายพลิกเด้
ไปแล้วบาดนี้ ไปแล้วบาด
เริ่มแล้ว เริ่มปล่อยบ่ได้แล้วเด้อ เด้อ <laughs> ตีลังกาไปเลยบ่
ให้กับลูกบืนจ้ะ
หืม มาลูก บิวกับแม่พับส่งเสือแล้วมาหื้อของกันอันนี้ ได้หมอนี่ จักใช้กระโดดรถกันนี่กระถิ่นมันเก่งนี่ไหวบิว มาจีนี่ บ่ ใช่แล้วมาแกะแม่ ABC นี่ บิว
สองสาม
เฮ้ย หันหน้ามาดู หันหน้าไปดู
คือยังขายบ่ได้
กระปุกงามแท้บิวนี่
โอ๊ย
ได้บ่ เนี่ย คือดอกดินดอกค้าง
จ้าจิ๊บจ้าจิ๊บจ้า
พาลองสบายดีไปลุงนะ
จ้าจิ๊บสบายดีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เห็นไหม เห็นไหม
โอ้ยงัดคอลงว่ะ
บายดี ฮัน
โอ้เก่งดีมีเก่งคือบิวเลย คอยลูกคอย
ใช่จ้าจะดู
มอนมาจากหัวน้องไปอัพหมุนเจ็บหมุนผ่านนี่ก็ได้ ผ่อนเพลงยังวันนี้นะ
บิวกินขนมทุเรียนน่ะ
เพลงสารวันบ่เพราะในเพลงสารวันเลยใช่นะ ฟังดู
บิวกินบ่ต้มมีเนี่ยต้มมี
เต้าหู้มันเล่นตู่น่ะ
ต้มเต้าหู้กินบ่ลูก อ่า คมบ่เลยปากเลยนะ คมปากคมคอ
กินหลายแล้วมันหวานเนี่ย
อ่ะงั้น
โอ้หลายจะป้าไว้นี่แล้วป้าไว้นี่
ชิมดูตัวเนี่ยมันสิแต่ว่าตัวนี้
เพื่อน
เออมากินอยู่เฮือนนะขอบใจเด้อ
โอเค
โอเค
โอ้มีหัวโตยังอยู่นะ
ป้าหลายแท้นี่
คือเด้อ
บาดเป็นมือโอ้ยตาย เอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
รีวิว
ฉันทำไป เดี๋ยวเอาเงินเอามาเด้อ
ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
โอ้ย
ตัวเอส เดียดเด้อ
เดี๋ยว
ตัวยัง
A
แม่นบ่เอบ่แม่น
เร็ว ข้างอ่ะเชียว
D E F
เล็กจองก็มี
กินบ่ต้มมีกับไส้ดอน ฮะ อันนั้นต้มมีใส่เต้าหู้ด้วยไส้ดอนกินบ่ เดี๋ยวอ่านต้มก็เด้อ มันไม่เคยสดมันห่อนปากมันคมบ่
อืม มันก่อน
กินบ่ กินนาสิแบ่งให้
ไม่อยาก
เอา
อืม
โกรธว่าแล้วเนาะ
เก็บไปไปลูกไปส่งเสือไปไม่พาไปไหนไป มันยืดนี่นะ
กินทุเรียนตั้งแห้งก่อนว่ะ นั่งอยู่บนไม่กินโจทย์
ยังมีปลาบ่นะชีบ่
ไปกินขนมทุเรียน รอบก่อนนี่เห็นไปกินตอนไหนวะลืมแล้วไปนั่งอยู่หันนี่
อืม
อันนั้นเจ้ากินยังก่อนวะไปกินแล้วก็ออกไป สิกินยังไม่ได้กินยังอ้าปากคนเมืองเดียวนี่ไม่ได้มีอย่างอ่ะก็มินได้ชาบ่นะ <laughs> ยังไม่ได้กินทุเรียนเลยแล้ว
กระปุกมันใช่ไหมไข่นุ่ม
ย่าน้องกิน
ยังโอ้ย หาคอน้องกันดู
น้องอมเพีย
อืม ม่วนมาไปโรงเรียนมื้อแรกนะ หึ เดี๋ยวเห็นเนาะ เปิดใจเนาะ จ๊ะเอ ง่าย ลอกหลายเฮ็ดของน้องป่ะ
ไปต้มเต้าหู้กันแล้ว
เอาเงินไปต้มเต้าหู้ให้กินนะ เอ้า
มื้ออื่นดูสิทางามๆ ละให้มันขาวๆ ดูสิทาเป็น
ทาขาวเลยไปใส่ลูก
เดี๋ยวสิไปโรงเรียน
สิไปโรงเรียน
มื้ออื่นนั่นนะ
เออ มื้ออื่นนี่วันหยังมึงนี่ มื้ออื่นวันหยัง วันหยัง
วันเสาร์
เฮ้ย จะไปโรงเรียนมื้อแรกเนี่ยวันหยัง วันจันทร์ได้ต่อมาวันหยัง จันทร์ได้ไหมยัง จันทร์
คาน
ต่อไป
พุธ
ไป ต่อไป
พฤหัส
ต่อไปอีก
วันศุกร์
ต่อไปอีก
วันเสาร์
ต่อไปอีก อาหยัง
อาทิตย์
เออ เก่งหลาย หยุดจักมื้อ ไปโรงเรียนจักมื้อ หยุดจักมื้อ บ่ โอ้ย ป้าผิงชวนมื้อขี้ดูดอยู่บุญจักว่ามื้อหับป้าผิงดิ หับดู
บ่มีบ่
มี หับ หับก่อน ฮัลโหล มาแล้วบ่
ป้าผิง อยู่ไส
ฮะ
อยู่ไส
อยู่เฮือน
ฮะ
อยู่เฮือน มีข้าว
เปิดกล้องดูพิง
เมื่อตอนไหนคือบ่เห็น
พี่กี้ พี่เอ้ย เห็นหยัง เอ๊ะ เอ๊ะ
ป้าบ่
ป้า ยังไปหาน้องพิงดู อย่าเบิ่ง อย่าเบิ่ง เอ๊ะ ห้าม น้องน้อยก็ตาบอดบ่เห็นบางเรื่องเนี่ย
บ่เห็นสาวคู่แล้วติ
น้อง
บ่เห็นตัวหนังสือแล้วเนาะ บอกน้องได้ไหม
พิงอย่าเบิ่ง
มีผีได้เหรอ
มีผี มีผีตาโปอะไร มีผีตาโป ป้า ป้า ป้าเอ้ย ป้า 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 มีผี มีผีตาโปอะไรป้า มีผีตาโป
น้องจินนี่ตัวหัวบ่
มีผีตาโป
ว่ามีผีตาโป น้องจินนี่หัวแอกแล้ว ไป ไป มาหับแน่ บ่แล้ว คือว่ามีจินนี่ป้าเฮือน เอาแต่เอื้อยเฒ่าอันได้ไป
เป็นน้ำโพง
ฮะ
เว้ย
เราบ่อยู่
พิงกี้ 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 น้องพิงกี้ น้องพิงกี้
จะไปแม่บ่
ไปไหน
ไปขึ้นบุญ
ไป หยังพิงกี้ พิง ไม่พีตะโป อยู่ว่าสิไปบุญนั่นดอก
เดี๋ยว อย่าเห็นน้องลูก ไปไปไป
ว่าคนนั้นน่ะ
บ่ขี่หรอกน้องแม่เปลี่ยนเพื่อนให้น้องเลย ไปไป ไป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 หาเกิบหาเกิบไปหาเกิบข้างหลังบ้านมาแล้ว เดี๋ยวลุงปะปาปะปามาหับเด่นขึ้นรถเอาเกิบเอาตัวซบง่ายแล้วเกิบเลย นี่อุ้มน้องอยู่บอกไปตู้ไป ใจบ่ลูก กินยัง อีหลายกินยัง เป็นยังน่ะ มันพริก มันพริกเข้าตาบ่
เขาอ่ะ
มันพริกเข้าตาบ่ มันมีเขาอีใช้ไม่ปลาลูกปลามันเย็นเลย เป็นยังเฮ้ยไข่ถุงยางลูกไข่ถุงยาง มันเป็นยังน่ะ มีพริกไทยบ่
ไม่ใช่
ได้น้ำแม่ กินต้มมีเต้าหู้ ต้มมีเต้าหู้อันนี้น้องนี่ก็อยากได้นี่นะ มาดูอันนั้นไม่ใบมาในน้ำจอกนะ น้ำจอกคนน่ะน้ำจอกนี่จับดูจับมันหมันเด้อ
ของเราปะ
ดำเลยไปถิ่มแล้วเอามาน้ำต้มแม่นะบิว
เอามาแต่ใส่
น้ำกองยาแต่รุนเลย
ก็ยุ่งกินเยอะ
บอกปลาลุงเนี่ย แซ่บหลาย
แม่ฉันเพื่อบ่แม่กินนะ
แซ่บ เฮ้ยน้ำเตะเลยยาบอก
กินนี่ไม่กินนี่
บอนเบิดอะไม่แต่ขี้คุยมันนะ กินนู่นอะ ยา
ฮอตฮอต
กะฮ้อนได้ไหมวะอยู่น้ำต้ม
มันต้มยัง
น้ำต้มสมุนไพรห่าน กระบุบกระบับ ปีมาเลย
เดี๋ยวไง
หืม
บ่แม่
บ่แม่นบ่ใช่
ตายไปเลยแต่
แค่กลายไปเลย
ไฟเปิดขึ้นกลายไป
บรรยากาศไม่ปลานี่ลูก
มันอยู่ในไหน
อยู่ในกล่องยาแม่ออกมาต้องไปล้างกับ น้ำดำเลยทิมแล้วทิมไหมทิมไหม
ที่พยา
เดี๋ยวได้สะไปล้างบ่
แล้ว เดี๋ยวมันเอาเงิน
ฮะ
เอานี่นี่บอกอันนี้
กระปุกปุกมันใส่เงินได้วิวหยอดเงินใช่
ใจเย็นดิ
งามเนี่ย
บางคนปิดขนมเนาะหยอดเงิน
ไอ้กาวทากันติ แล้วก็เจาะหูมัน มีหยอดบ่เดียนหยอดบ่เงิน
เดินใช้
ขอเงินนำพ่อเตียงตัวเด้อ
เดินใช้
หยอดให้กระปุกไว้
ฮอด ม.4ยังเปิด
ไปยัง
เปิดกระปุกหยอดเงินไว้
จบม.7แล้วไปยัง <laughs> ตั้งแต่ 4 ปีจนจบม.7สิดอก
เข้าโรงเรียนเด้
หยอดมื้อละแสนละแสน
ไปถึงหาห้องแล้ว
ออกแล้วไหม ถึงห้างนอนบ่วิว ขอเงินนำพ่อตัวเด้อ
มา
ขอเงินในตู้ตัวแก้มเก๋ มากินได้ไหมลูกปลานี่ สินอนได้ ไป ไปแล้วบัดนี้
เธอตื่นเดี๋ยวแม่
มากินค่ะ
แม่เจ้า